สวัสดีและขอบคุณที่กรุณาติดตามชมคลิปของวินดี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มยกนิ้วโป้งนะครับ หรือกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนของท่านได้รับชมนะครับ และกดปุ่ม Subscribe หรือติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการเตือนเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ดูทุกท่านนะครับ ครับทริปนี้วินดี้ก็มีโอกาสได้เดินทางไป ตัดสินกีฬาคนพิการแห่งชาตินะครับที่กาญจนบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสกายวอล์กนะครับ จุดบรรจบของ แม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ก็คือสกายวอล์กเมืองกาญเนี่ยนะครับ ก็
กี่ชั้นเนาะ
ได้ถือโอกาส้
โอ
วันสุดท้ายนะครับช่วงวันว่างนะครับ
สี่ชั้นนะ ด้านล่างเป็นอะไร
ก็ ขอเข้าไปชม
มีปรับปรุง โอเค
หอพระประวัติของสมเด็จ
แล้วก็ด้านนี้แต่ว่าขึ้นไปดูวิวได้เนาะ
พระ สังฆราช
ขึ้นบันได
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
อ๋อขึ้นบันไดไม่มีลิฟต์เนาะ โอ
ครับ
โอ
ด้านชั้น 2 ชั้น 3 ก็ไม่มีลิฟต์นะครับเดินขึ้นไปวินดี้ก็มี
โอเคครับ
เวลาน้อยนะครับ
ครับ
ก็ขอเข้าชม
ขึ้นบันไดตรงไหนพี่
วันนั้นฝนก็ตกไปปรอยๆนะครับ
อ๋อครับอืม
แต่จิตใจเรามุ่งมั่นที่ ในความเคารพในความศรัทธา ในสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชของเราที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็ขอเข้ามาชมนะครับข้างใน แผนผังของการฝึกสมาธินะครับด้านซ้ายมือ อันนี้ก็ ครับเมื่อ ชมวัดเหนือเสร็จนะครับของวัดหลวงพ่อดีนะครับ ก็ลงมาที่วัด ใต้นะครับ
พระวิสุทธิรังสีเปลี่ยนอิน
ทางการก็ตั้งว่า วัดชัยชุมพล
ทสโร
ชนะสงครามนะครับเป็นจุดรวมพล
วัดชัยชุมพลชนะสงครามวัดใต้
ไทยรบพม่านะครับ อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
ลูกรู้เป็นไง ลูก เป็นเหรียญรุ่นแรก 2472
สาธุ
เก่าครับเก่าแต่ในการ
ทำบุญ
อันนี้
การเทศหลวงปู่เปลี่ยนตามกำลังศรัทธาโอเค
ไม่ใช่แต่ ไม่ใช่เป็นเก่าเก่าเป็นศาลาเก่า
อันนี้ คือหักย่านนะนั่น
ฮะ
ย่านไฟเดยวนั่น <laughs> ติดไฟง่ายๆเลย
อันไหน
มันค่าไอ้ เชือกเคลือบชลักเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ติดไฟง่ายมาก ข้อเสีย
ก็เหมือนที่ผมบอกแหละบอกว่าเจ้าชู้ต้องวัดเหนือ เสือต้องวัดใต้
ทำไมเรียกอย่างนั้นทำไมเรียก
เขาแต่สมัยก่อนก็คือหลวงพ่อดีหลวงพ่อดีวัดเสือวัดเหนือไง
เว้น อ๋อ
อาจจะเป็นเจ้าวัดเก่าประมาณรุ่นเดียวกับ
ออก
หลวงปู่เปลี่ยน
ในแนวขุนแผนเหรอ
ไม่อันนั้น
ที่ว่าจะชู
มีผ้ากระดานมีอะไรหลายอย่างอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ท่านมีเมตตามหานิยมเขาของกลับ
อ๋อ ปีไหน15 บาทในปีตั้งแต่ไปนู่นนะเนาะ
70 ปีป่ะ
โอ้ สมัย
มาแล้ว
ได้บุญนะที่มาดู
โชคดีครับ
โชคดีจังเลย
นานไป
ไม่เคยนั่งจริงๆเดิน
อะไรเป็นกลุ่มที่เป็นไง ใส่เบอร์9รุ่นใหม่ๆอย่างนี้
ปริญญานุสรณ์ พุทธศาสตร์บัณฑิต
เดี๋ยวไปลงไลน์นะเดี๋ยว
อืม
บอกว่ามาเที่ยวไม่ได้นัดเที่ยว ผมบอกเขาว่านัดเที่ยว
อืม นัดไว้ที่ไหน
มันจะไปเที่ยว
อืม แล้วเขาว่ายังไง
ผมไม่ได้เจอกันตั้ง30 ปี
อืม
ใครนะ
แล้วยังอ่ะ
ฮะ
เห็นกันยังอ่ะ
ไม่ผม ทำเขา ทำ
ค่อยไปรีเฟรมเอา ตอนนี้ก็กำลังตามหา โรงงานวุ้นเส้นท่าเรือนะครับ เมืองกาญ ก็ขับ ตามพี่สมบัตินะครับ พี่สมบัติไปถึงโรงงานแล้ว อีกภายใน1 ชั่วโมงโรงงานจะปิดต้องรีบนะครับว่างั้นโอเคเข้าตลาด โอ้โห สวย ของพันแบบเนี่ยนะเนี่ย
ครับอันนี้เขาพันแบบหางยาว
ได้ความสุข ได้ความสุข
ลูกสาวลูก
น้ำต้องเปิดเลี้ยงตลอดไหมพี่
ผมเปิดไม่เคยปิดเลยเว้นแต่ทำความสะอาด
อืม
นี่ยังไม่ได้ช้อนตะกอนยังไม่ได้อะไรเลย
ถ้าได้น้ำภูเขามันไหลวนเลยนะโอ้จะดีมากเลยนะ
ใช่ครับต้องให้ออกซิเจนเขาครับ แล้วเขาก็จะชอบไปเล่นนี่มีลูกมาแล้วเนี่ยมีออกไอ้ตัวเล็กๆนั่นลูกมันทั้งหมดเลย
อืม เหรอ มีตัวเล็กตัวน้อย
เนี่ย
แล้ว
โอ้โห สวย ของพันแบบเนี่ยนะเนี่ย
ครับอันนี้เขาพันแบบหางยาว
ได้ความสุข ได้ความสุข
ลูกสาวลูก
น้ำต้องเปิดเลี้ยงตลอดไหมพี่
ผมเปิดไม่เคยปิดเลยเว้นแต่ทำความสะอาด
อืม
นี่ยังไม่ได้ช้อนตะกอนยังไม่ได้อะไรเลย
ถ้าได้น้ำภูเขามันไหลวนเลยนะโอ้จะดีมากเลยนะ
ใช่ครับต้องให้ออกซิเจนเขาครับ แล้วเขาก็จะชอบไปเล่นนี่มีลูกมาแล้วเนี่ยมีออกไอ้ตัวเล็กๆนั่นลูกมันทั้งหมดเลย
อืม เหรอ มีตัวเล็กตัวน้อย
มาเลยไอ้ตัวเฮ่
นี่เจ้าของสวน ส้มจุก
อืม
อะไรนะพี่
เบเกอรี่โฮมเมด
เบเกอรี่ มากินที่ร้านพี่สมบัตินะครับ
แล้วมาแล้วเราทำยังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรไล่อย่างเดียวไล่หนี
อืม
ท่ามะกานะ
ธรรมกาครับผม
ท่ามะกาอันนี้ ซอยอะไรนะพี่จำไม่ได้เมื่อกี้
ซอยเทศบาล12
เทศบาล 12 หนองอะไรนะห
ตรงข้ามกับโลตัส หนองลาน
นองลาน
หนองลานลาดบำรุงครับ
นะ ปักหมุดมาที่ตรงนี้
อืม
ส้มจุก
เบเกอรี่โฮมเมด
เบเกอรี่โฮมเมด ไม่ซื้อใคร
ลูกสาวทำเอง
ต้องทำเอง
ค่าน้ำเดือนหนึ่งกี่ตังค์เนี่ยค่าไฟ
โอ้ถ้าได้น้ำ
หลายตังค์อยู่แต่ว่าไอ้นี่มันน้ำมันวนไม่เป็นไร
ธรรมชาติมันวน
ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่แล้วปั๊มเป็นปั๊มที่ไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่
ไล่บนลงล่างสูงลงต่ำ
ใช่ครับปล่อย
ฉีดลงสูงแล้วก็ปล่อยให้มันไหลธรรมชาตินะเอาล่างขึ้นบน
ไหลมันมาเข้า
มีทั้งสองด้านเลยโหน่ารักนะใช่นะ
สุดยอด นี่
ใครช่าง
อันนี้เดี๋ยวต้องทำใหม่
ชีวิตที่มีความสุขที่สุด
ออกแบบ <coughs> ใช้ช่างออกแบบเนี่ย
สวนญี่ปุ่นสวน
น้องสาวกับลูกสาว
จบสถาปัตย์มาเลย
ไม่เลยน้องสาวผมเป็นพยาบาล
อ๋อ
เนี่ยผมจะจัดอยู่แล้วทำที่ไอ้ zipline ด้วยนะบ้านผมปลูกต้นไม้ขึ้นมา
นั่นเลยใช่ไหม
ที่ zipline แล้วก็โดดที่โดดน้ำแบบ
นี่ พี่ยังไม่ได้ดูนี่เราต้องพี่แม่ไปดูตรงนู้นนั่งชอบอยู่
มันมีวิธีทำให้น้ำเป็นสีฟ้าพี่
โอ้มีมันใส่ซิมสีลงไปข้างใน
เออ
แต่ไม่เอาแต่น้ำสีนี้สวยกว่าผมลองแล้วไอ้ตัวสีฟ้าก็ลองใส่มาแล้ว
ใช่ไหม แล้วเป็นสีผสมอาหารนะเอ้ยเป็นสี
เป็นสีของเป็นตัว
ไม่เป็นพิษ ไม่เป็นพิษ
ซิมสี
ฝากปลูกไว้ต้นหนึ่งนะ ฝากปลูกไว้ต้นนึง
เออได้เลย
แล้วกล้วยพันธุ์อะไรครับเนี่ยพันธุ์ธรรมชาติบ้านเรา
อันนี้กล้วยหิน อันนี้พวกนี้กล้วยน้ำว้า
ฮะ
กล้วยหินนี่
นี่ดู
จะหนามาก
คนอบ
โอ้โหใหญ่ใช่
เม็ดเยอะใช่ไหมพี่
ต้นใหญ่
ไม่มีครับ
ก้อนหินกล้วยหิน
เหมือนคล้ายๆกล้วยน้ำว้าเอ้ยคล้ายๆกล้วยหักมุก แต่ว่าผมมาเป็นคนชอบกินลูกเครือหนึ่งประมาณ8-9
อ๋อ
หวีหวีหนึ่งประมาณ15 ลูก
อืม
โอ้โห
ไหนๆก็มาแล้วผมขอซื้อสักแหนงได้ไหม
อืม
นี่
แหนงเล็ก
นั่นน่ะ
ขายไหม
ต้องเอาอย่างนั้นไม่ขายแล้วครับแต่เอาไปเลยได้ แต่ต้องขุดเอา
โอ้ย
จะไปปลูกใส่
โอ้ยบ้านเนี่ยเอ้ยขึ้นไวอีกเลยตอนนี้
อืม อืม
ไม่
หักมุกมัน
เออมันออกลูกยากมากเลยนะ
หักมุกผมไม่เป็น มีวิธี
ไอเนี่ยประมาณ2 ปีกว่าพอ 2 ปีกว่าถึงจะออกลูกนะ
ช่างมัน ผมต้องพยายามสะสมหลายๆพัน
อ่าใช่ผมแสดงว่าต้อง
หักมุกผมยอดมันยังไม่แทงเลยของผมอะ
นี่หม่อนนี่ผมก็สะสมเนี่ยเห็นไหม
ผมไม่พูดเล่นนะพี่สมบัติเพราะ
เนี่ ยดูหม่อนลูกมันยาวๆเห็นไหม
ผมเอาหน่อจริงนะ
อืมดักแด้เอามากิน
อ่าแต่ว่าอันนี้มันยังไม่สุกไงถ้ามันสุกนี่เราหวานเคยยาว
มาถึงบ้านถึงสวน
อืม
10 เซนอะ หม่อน
มอนเบอรี่
อืม
มันเบอรี่นี่
มอนเบอรี่
ตรงเนี้ย
ต้นอันนั้นบ้านเฮาเนาะ
หม่อนน่ะล่ะ
อันนี้มันมอนต้นเนี่ยเนาะ มันต้นใหญ่เด้อ
โมโห
อันม่อนเลี้ยงใหม่หนนะเฮากินโตมาหานะเอ้ยเอามากินอยู่หั่น เอ้ยเอามากิน
ท้ายคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มชอบ กดปุ่มแชร์ กดปุ่มติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ